เดี๋ยวเราจะมาลองเทสตัวเครื่องให้คุณลูกค้าดูก่อนนะครับ ตัวนี้ด้ามจับของเขาด้ามหมุนนะครับ ลูกค้าสามารถถอด แล้วก็ใส่เลือกใส่ได้เลยอ่าถ้าเป็นตัวข้างบนเขาก็จะมีระยะการเวลาเราหมุนทีหนึ่งเขาจะเร็วกว่า อ่า ส่วนตัวล่างก็เอาไว้ใช้สำหรับตอนยัดก็ได้ครับ ค่อยๆกดลงไป แต่ก็เลือกใช้ได้ตามต้องการนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในตัวถังนะครับ ก็คือเวลาเปิด เราก็ ดันไปด้านหลังนะครับ ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็น สภาพภายในนะครับ สินค้าไม่มีตำหนินะครับ ลูกค้าจะ เช็ดล้างหรือว่าจะเติม ไส้กรอกลงไป เติมไส้ต่างๆ ก็ เปิดมาแบบนี้นะครับเนี่ยเขาจะมี ตะขอล็อกเขาไม่สามารถไปข้างหน้าได้อีก แต่ว่ามาได้ข้างหลังอย่างเดียว ทีนี้ตัวเครื่องก็จะมี ขนาดไซส์ไส้กรอกนะครับ มีประมาณห้าไซส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าเล็กสุด จะเป็นตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ก็คือ ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ หมุนล็อกแค่นี้เองนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยว ทางเราจะลองหมุนให้คุณลูกค้าดูนะครับ อันนี้เราใช้เป็นหมุนด้านล่างนะครับ เขาก็จะลงทีละนิดทีละนิดแบบนี้ ค่อยๆลง อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นหมุน ใช้ตัวด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะลงเร็วเลย ปึ๊บปึ๊บ สินค้าใช้งานได้นะครับ แต่เครื่องยังใหม่ก็อาจจะมีฝืดๆบ้างนะครับ โอเค สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือที่มากับเครื่อง แล้วก็จะมี ยางซิลิโคนนะครับ เป็นอะไหล่ไว้เปลี่ยนให้สองตัวสองเส้นนะครับ มันก็จะใส่ตรงขอบตัวนี้นะครับ นะฮะ นะเวลาเรายัดลงไปเนี่ยไส้กรอกเราก็จะได้ลง ไปแบบไม่ล้นออกมา สินค้าไม่มีตำหนินะครับ ตัวฐานก็ ไม่มีรอยบุบใดๆนะครับ เช็คสินค้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ